ก็ ผลที่เห็นตอนแรกเลยก็คือชอบ ชอบในเรื่องผิวลื่นผิวจะลื่นขึ้น แล้วเราก็รู้สึกว่าเออมัน มันก็กระชับขึ้นเพราะปกติแล้วพี่อายุ ขนาดนี้แล้วอ่ะจะมีชอบมีปัญหาเรื่องต้นขาต้นขาจะแบบ จะไม่ค่อยกระชับแล้วจะมีพวกเซลลูไลท์อ่ะจะเยอะพวกผลส้มมันนะที่สังเกตเห็นนะนะอ่าก็คือดูแล้วมันก็จะจางๆลงอันนี้ก็แต่ปกติไม่ได้ใช้ครีมมันอื่น ก็กินมาตอนเนี้ย เก้าถุงละ เริ่มรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นแล้วมันก็สดชื่นแล้วก็ใจไม่เต้นเพราะปกติเป็นความดันต่ำเวลากินกาแฟยี่ห้ออื่นอ่ะใจจะหัวใจจะบีบแต่ตัวเนี้ยคือไม่หวานมากด้วยแล้วก็ใจไม่เต้นด้วยก็เลยเลือกตัวเนี้ยค่ะ เออ คือตัวเนี้ยมันไม่มีคาเฟอีนนะคะที่สนใจตอนแรกเลยเพราะว่ามันไม่มีคาเฟอีน แล้วก็ เอ่อจริงๆแล้วมันก็แต่มันมีวิตามินที่จะช่วยในเรื่องของการให้พลังงาน อ่าตัวนี้ก็มันก็สดชื่น สดชื่นในแบบของพลังงานแบบเกลือแร่ค่ะอือฮึ คือเท่าเท่าที่ตัวเองอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะคือตัวเนี้ยมันให้ อ่าคุณค่ามากกว่าความว่ากาแฟ เพราะว่ามันก็มีคุณประโยชน์หลายอย่างคือบางคนเราต้องถามก่อนว่าบางคนอ่ะดื่มกาแฟเพราะอะไรแต่สำหรับยีแล้วอ่ะ คือโอเคช่วยอยากช่วยในเรื่องแบบว่าให้สดชื่นแล้วก็เรื่องตัวนี้มีคอลลาเจนแน่นอนแล้วก็ได้ได้ประโยชน์มากกว่าคำว่ากาแฟแน่นอนค่ะ